ครับสวัสดีครับเพจมอสโมบายภูเก็ตนะครับวันนี้ผมก็จะมาปลดล๊อครายเดือนนะครับเป็น vivo วาย สิบเอ็ด นะครับก็เครื่องนี้นะครับลูกค้าบอกว่าใส่ได้เครือข่าย TrueMove อย่างเดียวนะครับ แล้วก็เครื่องนี้นะครับ ติดล็อกรายเดือนนะครับได้ทำการซื้อเครื่องมาจาก เซเว่น อีเลฟเว่น นะครับแล้วก็ต้องการที่จะปลดล๊อครายเดือนนะครับก็โอเคครับเดี๋ยวเรามาปลดล๊อครายเดือนกันเลยนะครับ โอเคครับส่งงานปลดล๊อครายเดือนนะครับเป็น vivo วาย สิบเอ็ด นะครับทำการปลดล็อกเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ท่านไหนสนใจจะปลดล๊อครายเดือนนะครับก็ทักเข้ามาได้ทางเพจมอสโมบายภูเก็ตนะครับเรารับปลดล๊อครายเดือนทุกรุ่นนะครับแล้วก็นะครับรับซ่อมมือถือโน้ตบุ๊กคอมพิวเตอร์ทุกอาการเสียนะครับสามารถนำเข้ามาเช็คฟรีได้นะครับแต่ว่าราคาแต่ละรุ่นนะครับในการซ่อมหรือว่าในการปลดล็อกราคาไม่เท่ากันนะครับก็อย่างไรก็ทักเข้ามาได้ทางเพจมอสโมบายภูเก็ตนะครับแล้วก็ฝากกดติดตามเพจและช่อง YouTube ด้วยนะครับ ก็สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับเพจมอสโมบายภูเก็ตนะครับก็วันนี้เหมือนเดิมนะครับผมก็จะมาส่งงานปลดล๊อครายเดือนนะครับเป็น vivo วาย สิบเอ็ด นะครับแล้วก็ oppo เอ ห้า เอส นะครับสองเครื่องนะครับแล้วก็ ตัวนี้นะครับเป็น realme ห้านะครับยังยังไม่ทำการปลดล๊อครายเดือนดีนะครับก็โอเคครับก็ลูกค้าท่านไหนสนใจจะปลดล๊อครายเดือนนะครับทักมาได้ทางเพจมอสโมบายภูเก็ตนะครับเรารับซ่อมรับปลดล๊อครายเดือนนะครับแล้วก็ถ้าลูกค้าอยู่ไกลสามารถส่งพัสดุมาซ่อมได้นะครับส่งมาได้นะครับถ้าอยู่ไกลนะครับก็ระยะเวลาการทำก็ หนึ่งถึงสอง วันต่อหนึ่งเครื่องนะครับก็แล้วแต่นะครับว่าจะมีคิวเยอะมากขนาดไหนนะครับก็สามารถสอบถามได้นะครับ